เดี๋ยวเข้าไปเดี๋ยวเข้าไปเดี๋ยวเข้าไป ตัวนี้ไม่สนทำไมลูกไปกินนมกับเขาอ่ะ ตัวนี้กินใหญ่เลยตัวนี้กินใหญ่เลย ตัวนี้กินใหญ่เลยนี่ไม่กินเว้ย เหมียวไปกินนมกับเปียไปกินนมกับน้องเร็ว กินนมกับน้อง ไปกินนมกับน้องไป ไป เร็ว ไปกินนมกับน้องนู่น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  โอ้โห อร่อยไหมเหมียว เอานี่ เอาอีกตัวกินนมอีกตัวจะกินตูด ไปเอาเข้าไปเอาเข้าไป มุดใหญ่เลยนู่นมุดกินนม เอา เฮ้ยน้องเขาจะกินนม แม่จัดการสิแกล้งกันน่ะ ไม่ยอมกินนมแล้วน้องกินนมก็ไปยุ่งเขา ตัวเล็กนี่ เฮ้ย นี่ สู้เหรอมา สู้เหรอ สู้เหรอ ผมไม่สนแล้วผมกินอย่างเดียวเลยครับ ผมไม่สนแล้วผมกินอย่างเดียวแล้วครับ นี่ผมก็จะเล่นอย่างเดียวเลย อ้าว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 อะไรอะไรอะไร ผมจะเล่นอย่างเดียวเลยครับผมไม่อยากกินนม แต่ผมจะกินนมอย่างเดียวผมไม่เล่นผมจะกินนมดูดนมอย่างเดียวเลย เอ็งดูดนมข้าดูดอะไรอย่างดี เอ็งดูดนมไปข้าจะดูด ข้าจะเล่นอย่างเดียวข้าไม่สน ข้าไม่สนข้าจะเล่นอย่างเดียวนี่ เอานี่ เอาเล่นหางแมวเล่นหางแม่เอา ทะเลาะกับหางแม่ละ อะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ยอะไรมันเป็นอย่างเงี้ยโอ้ยไม่ไหว เอ้าไม่สนแล้วครับผมจะกินนมอย่างเดียว ผมไม่สนผมจะดูดนมแม่อย่างเดียว ผมไม่สนครับผมอยู่นมขอดูดนมแม่อย่างเดียว เองอย่าดูดของแม่เยอะนะเดี๋ยวแม่เหนื่อย อร่อยไหมลูกอร่อยไหมอร่อยไหม อร่อยไหมลูกฮะ อ่ะอีกตัวอ่ะนู่นนู่นนู่น มานี่เลย มานี่หน่อยแล้ว หลบไปทำไมแน่จริงหลบทำไม ฮะแน่จริงหลบทำไม กลับมา เอ้ยลูกกูนี่ดูตัวนี้ดูดแต่นมอย่างเดียวเลย ก็บอกหิวนี่ครับผมหิวนี่ครับ ผมหิวผมหิว หิวก็ต้องกินแหละเนาะ ดูไปลูก อ่ะเลือกเอาคนเดียวไปเลยเหมาไปเลยลูกหกเต้าเหมาไปเลย แม่ไม่ว่าขอให้เองอิ่มก็พอ อ๋อครับผมจะกินให้อิ่มเลยครับ สบายใจไม่มีใครมาแย่งไอ้ตัวนั้นหลบไปแล้ว <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า